ีครับผมสุทาบุตรงานนะครับวันนี้มาตามงานนะครับมาดูเกษตรกรที่เอาโสมแดงของเราไปใช้นะครับวันนี้เราจะมาสอบถามความพอใจของเกษตรกรนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของที่นากันเลยนะครับเดี๋ยวมาตามมาเลยครับสวัสดีครับคุณแม่บุญศรีสลัดเอี้ยคุณแม่ชื่ออะไรนะครับผมชื่อแม่บุญศรีลาดเอี้ยอยู่ตำบลอะไรนะครับตำบลเมืองน้อยอำเภออำเภอทวัดบุรี จังหว,วัดร้อยเอ็ดครับผมคุณแม่อเอาเาสมแดงมาใช้เนี่ยมีความประทับใจไหมครับมีความประทับใจเพราะว่าสมแดงทําให้ข้าวต้นแข็งแล้วก็ใบตั้งใบตั้งก็เขียวเขียวงามไม่ใช่เขียวดำนะเขียวงามเขียวงามกอใหญ่ใบตั้ง<ก>นะครับใบตั้งแล้วออแล้วก็คุณภ,ภาพก็ดีเพราะว่าใบมันก็สีดี ต้นก็สีดีต้นสมบูรณ์ดีนะครับสมบูณ<ม>์สมบูรณ์ดีช่วยอบอกเกษตรกรก่อนจะใช้กับหลังใช้เนี่ยคุณแม่มีความรู้สึกยังไงครับประทับใจไหมประทับใจค่ะก่อนก่อนก่อนใช้เนี่ยก่อนใช้นี่ต้นข้าวมันไม่แข็งแรงไม่แข็งแรงใบไม่ตั้งใส่ปุ๋ยมันจะใบร่วกลงร่ลวลงใบอ่อนอใช้แล้วใบจะแข็งต้นจะสมบูรณ์แข็งแรง ใบตั้งต้นแข็งแรงรสีสวยคุณแม่บุญศรีเพิ่งเพิ่งเที่ยวน,นี้เพิ่งจะใช้เป็นครั้งแรกนะครับปีนี้ครับเรพราะว่าพ่นพ่นไปสามครั้งนะครับดูดูดูข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวให้ช่างภาพดูข้าวเนี่ยดูนะครับกอใหญ่ใบตั้งนะครับข้าวของคุณแม่บุญศรีที่บ้านหนองดินแดงอำเภอทวัดบรุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณแม่บุญศรีแนะนำเกษตรกรที่ทำไร่ทำนาหรือทำพืชชนิดอื่นได้แนะนำให้ท่านใช้สมแดงของเรานะครับอาหารพืชชีวภาพสกัด100%นะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับผมช่วยแนะนำเกษตรกรนะครับคุณแม่เกษตรกรลูกพัก ปลูกข้าวปลูกทุกอย่างผลไม,ไม้ไม้ดอกไม้ใบใบผลได้ผลดีต้นแข็งแรงลูปดกต้นสวยใช่นะคะเนี่ยีแดงเดี๋ยวผม,มจะสอบถามคุณแม่ว่าคะแนนเต็มร้อยคุณแม่จะให้สวมแดงนี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับให้90%คะ่ะ90%นนะครับนี่คุณแม่เพิ่งจะใช้เป็นครั้งแรกด้วยนะนะครับ ใ,ใช้เป็นปีแรกก็รู้สึกประทับใจนะครับให้ถึง90%สุดท้ายนี้ขอบคุณบริษัทพลิน่านะครับที่ผลิตโสมแดงโสมแดงอามิโนอาหารพืชชีวภาพสกัด100%ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี